วันนี้เตรียมเตรียมของมาเยอะไหม
ของอะไร อ๋อ
รู้สึกภูมิใจไหมกับนักเตะคนนี้ของเรา
เฉยๆครับเฉยๆครับเฉยๆครับ
แล้วพี่เจเป็นไงบ้าง
เราไม่ต้องพูดถึงเลย
ทีนี้เป็นไงอำลาพี่โก้เนี่ย ยังยังไม่ใช่แบบนั้น
สมาคมนักข่าวกีฬาก็จัดงานนี้ขึ้นมาให้นะครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเดินผ่านเราไปนะฮะน่าจะเป็นเมียพี่สวัสดิ์นะฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็สร้างประวัติศาสตร์มากมายกับฟุตบอลไทยครับแล้วก็เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดวงใจของผมตลอดกาลอยู่แล้วเพราะเล่นด้วยกันมาแล้วก็รู้ใจกันที่สุด
ในความรู้สึกที่เราเป็นแฟนคลับที่แบบติดตามพี่โก้มากว่าสิบปีนะครับผม
น้องเขาเนี่ยจะไปทุกที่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 ผมไปไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนเนี่ยน้องเขาจะไป
ก็ต้องบอกว่าดัสกรเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักมากเปิดบอลแบบคลาสสิกมากคนนี้เป็นนักบอลที่คลาสสิกจริงๆ
บอกเลยว่าเป็นแมตช์แห่งความทรงจำของผม
ออกจากกรอบแล้วสร้างตำนานมาอยู่ในกรอบได้ Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand
สวัสดีครับอยู่กับผมเอส Defence Thailand ครับวันนี้เราอยู่ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองนะผมกับแมตช์อำลาพี่โก้ดัสกรทองเหลาหรือว่า เทสติโมเนียลแมตช์นะครับผมของดัสกรทองเหลาอย่างเป็นทางการอยากให้ดูบรรยากาศข้างหลังว่าแฟนบอลของพี่โก้มากันอย่างโหล้นหลามนะผมแล้วก็อดีตทีมชาตินะผมไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้สื่อข่าวหรือว่าทีมผู้สื่อข่าวซึ่งวันนี้มาอำลาพี่โก้กันทั้งหมดสามทีมแล้วก็มีเกมข้างหลังให้อุ่นเครื่องให้กับทั้งอดีตนักเตะนะผมแล้วก็แฟนๆของพี่โก้ดัสกรที่รักพี่โก้ดัสกรเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ของแต่ละคนนะผมที่เขามีความรู้สึกยังไงกับพี่โก้บ้างเดี๋ยวไปชมกันครับผม โอเคตอนนี้อยู่กับหมอแจ็คครับหมอแจ็ควันนี้เตรียมเตรียมของมาเยอะไหม
เนี่ยครับ ของอะไร อ๋ออ๋อไม่มีไม่มีครับไม่มี
นะโอเค อ่ะวันนี้เป็นไงครับเกมอำลา เทสติโมเนียลแมตช์ของพี่โก้ดัสกรซึ่งหมอแจ็คก็เล่น วี พี ของบอยท่าพระจันทร์อยู่กับพี่โก้ครับพี่โก้เป็นไงบ้างอัธยาศัยเป็นไงบ้างครับ เท่าที่หมอแจ็ครู้จัก
ก็ ก็เป็นปกติทั่วไปก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งครับ
อืม
ใช่ก็ส่วนตัวก็ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ
อ่า อ่า
ที่จริงไม่ได้เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกัน
<laughs> โอเค
ใช่เรียนเรียนด้วยกันมาเลยครับ
อ๋อเรียนด้วยกันมาด้วยอ๋อโอเค
ใช่เรียนด้วยกันมา ฮะ
เอานะ เป็นไงนัดสุดท้ายอำลาอย่างเป็นทางการในรู้ในในฐานะที่รู้จักพี่โก้เป็นแต่ก่อนที่เล่นทีมชาติเล่นทีมชาติเป็นร้อยนัดนะครับผมในความรู้สึกหมอแจ็คเนี่ยรู้สึกภูมิใจไหมกับนักเตะคนนี้ของเรา
เฉยๆครับเฉยๆครับเฉยๆครับ ไม่ได้รู้สึกว่า
เออเหรอ
แค่ เขาเกิดคนละรุ่นกับผมเฉยๆ
อ๋อ
ใช่
เขาในสายตาเราเป็นไงบ้าง
เหมือนเหมือนคนที่เกิดเร็วแล้วมีโอกาสก่อนแค่นั้นเลยใช่ครับ
อ๋อ ถ้าแบบเกิดทันกันนี่เป็นไง
ก็โอ้ยกองกลางก็ไม่มีเขาอ่ะ
เออ
ไม่มีเขา
ไม่มีเขาเนาะ
ก็ต้องเป็นผมแหละ
เหมือนขี่มานิดๆหรือว่าเราไม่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 ใกล้เราเลย
คือผมเนี่ยมอไซค์เขายังเป็นแค่จักรยานแบบ จักรยานที่ของเด็กอ่ะที่มีล้อ
ปั่นนะนะจักรยานปั่นมันได้ก็โอเคขอบคุณหมอแจ็คมาก
ครับอย่าเทียบกันเลยฮะ
อย่าเทียบเลยนะยังไม่ติดนะโอเค
รีซอรีซอ
ได้โอเค
รีซอครับ รีซอไปไหน
อ่ะ รีซอไปไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่
โอเคครับตอนนี้อยู่กับพี่ซอครับธีรเทพฮีโร่ไทยวันนี้เป็นแมตช์อำลาเพื่อนรักพี่ซอเป็นไงบ้างรู้สึก
ก็รู้สึกยินดีเขาจริงๆเขาก็ยินดีเขามาตั้งแต่ช่วงที่เขาเล่นแบบลาของทีมชาติไปแล้วแหละ
ครับผม
ก็ก็รู้สึกยินดีกับเขากับเขาก็สร้างประวัติศาสตร์มากมายกับฟุตบอลไทยครับแล้วก็เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ดวงใจของผมตลอดกาลอยู่แล้วเพราะเล่นด้วยกันมาแล้วก็รู้ใจกันที่สุดแล้วก็เป็น roommate กันด้วยกันด้วยก็ฟันฝ่า เรื่องราวต่างๆมามากมายด้วยกันก็ดีใจเพื่อนครับที่ คนรักเขาเยอะครับผม
ได้โอเควันนี้ขอบคุณพี่ซอมากที่มาพูดความในใจให้กับเพื่อนรักที่มีแมตช์ เทสติโมเนียล อย่างเป็นทางการนะพี่ซอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคขอบคุณพี่ซอ
เราบอกเขาตลอดอยู่แล้วเรื่องความรู้สึกอะไรก็คงไม่ต้องพูดตรงนี้แล้ว
ใช่ ได้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับตอนนี้อยู่กับพี่เจวรปัตรนะครับพี่เจนักเตะหนึ่งคนที่จะครบร้อยนัดในทีมชาติในความรู้สึกพี่เจถือว่าแบบ ยิ่งใหญ่ยังไงบ้างครับ
ก็มันก็เป็นผมว่าน่าจะเป็น gen gen สุดท้ายอะครับที่สามารถเล่นได้แบบยืนระยะเป็นสิบกว่าปีหลังๆเราก็ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเพราะว่าฟุตบอลมันก็มันก็เปลี่ยนไปเยอะครับพอฟุตบอลลีกมันโตขึ้นมันก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นแต่ว่า สมัยก่อนมันก็แสดงให้เราเห็นว่าไอ้พวกที่ยืนมาสิบปีอะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ระบบว่ามันเป็นเด็กเส้นอะเราก็เห็นว่าพอมันขาดพวกเขาไปอะกว่าจะหาตัวแทนได้มันก็ก็ใช้เวลาแล้วซึ่งวันนี้อย่างอย่างโก้เนี่ยเขาก็ เป็นหนึ่งกองกลางมันสมองแหละถึงแม้ว่าเวลาที่เขาเล่นยุคนั้นอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมคิดว่า อ่ะพอเขาเลิกไปอ่ะคนที่ดูบอลในตอนนั้นแล้วมาดูในตอนนี้ก็เปรียบเทียบเห็นได้ชัดว่าอ่ะอย่างเงี้ยสิบปีมันจะมีสักคนหนึ่ง ใช่บ้านเรามันจะมีนักเตะแห่งยุคซึ่งดัสกรก็เป็นหนึ่งในนั้นใช่ใช่ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่เจวรปัตรมากน้องแจ๊คบรรยากาศวันนี้เป็นไงพี่เจที่แฟนมาส่งมอบอำลานัดสุดท้ายของพี่
ผมว่ามันอบอุ่นนะจริงๆตอนแรกเราคิดว่าพูดตามตรงนะเหมือนคิดว่าจะเตะกันเองดูกันเองเพราะว่ามันไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องการแบบจะเก็บค่าบัตรไหมหรือว่าจะมาดูฟรีได้แบบไหนคือมันไม่ค่อยมีโซเชียลประโคมเมื่อไหร่แต่ทุกคนที่มาคือญาติพี่น้องผมว่าแค่นี้อบอุ่นแล้วใช่ใช่เพราะว่าแค่นี้โก้เขาดีใจแล้วเพราะว่าเพื่อนฝูงคนที่ใช้ชีวิตประจำวันด้วยกันมันมีไม่เยอะหรอกนะครับ
โอเคขอบคุณจิ๊บเจมากครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่กับพี่กบสุชาวนุ่มๆพี่นัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการของพี่โก้ดัสกรถือถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะพี่กบ
ก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นแต่ว่าผมอาจจะมาทีหลังนิดนึง
เป็นยังไงพี่ใจหายไหมสำหรับคนคนที่เคยเล่นด้วยกันมาทีมชาติมาเป็นเกือบร้อยนัดของพี่โก้
ก็ก็รู้สึกภูมิใจแทนเขานะเพราะว่าด้วยด้วยด้วยเขาเองเขาก็ทุ่มเทให้ทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติมามาเป็นร้อย เตะมาเป็นร้อยนัดนะครับเราก็รู้สึก รู้สึกว่าเป็นเกียรติสำหรับเรา
ที่มีแมตช์อย่างเป็นทางการเนาะ
ใช่
แล้ว ทีมพี่กบล่ะปีนี้กาญจนบุรี
ก็
ฝากเป็นแฟนหน่อยกาญจนบุรีว่าขึ้นมาไทยลีกหนึ่งปีนี้
ก็ ก็ปีแรกครับเป็นปีแรกสำหรับพลังการนะครับก็พวกเราเองก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับก็รู้แหละว่าไทยลีกมันมันมันหนักขนาดไหนนะครับแต่ว่าเราก็เป็นน้องใหม่ด้วยแล้วด้วยการจัดการของพลังการก็คือมันเป็นปีแรกและครั้งแรกใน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 ไทยลีกนะครับมันก็ต้องเราต้องค่อยๆปรับไปครับแต่ก็พยายามทำให้ดี
ขอบคุณพี่กบมากครับครับ ตอนนี้อยู่กับต้องสวัสดีครับครับผมวันนี้เป็นแมตช์อำลานะครับผมพี่โก้ดัสกรอย่างเป็นทางการ ซึ่งในความรู้สึกที่เราเป็นแฟนคลับที่แบบติดตามพี่โก้มากว่า สิบ ปีนะครับผม
เขาเนี่ยจะไปทุกที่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 ผมไป ไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนเนี่ยน้องเขาจะไปเด็กชลบุรีก็ก็เคยไปแล้วไปเชียร์แล้วก็น้องเขาจะตามเชียร์ตลอด
นัดนี้เหมือนเป็นอำลาอย่างเป็นทางการรู้สึกยังไงบ้าง
ว่าอย่างแรกเลยคือต้องมาดูไม่พลาดอย่างไรไม่ได้คือผมเนี่ยรอแมตช์นี้มานานแล้วแต่จริงๆอ่ะอยากให้เป็น ทางสมาคม กีฬาฟุตบอลอ่ะจัดให้กับนักฟุตบอลที่หนึ่งร้อยปีที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับแบบนี้เราก็เราก็ดูแล้วก็เชียร์เต็มที่คือโอกาสที่จะดูเป็นทางการแบบนี้น่าจะไม่มีแล้วน่าจะไม่มีแล้วจริงๆก็ ดีใจกับพี่โก้ด้วยแล้วก็ รู้สึกว่าร้อย ร้อยนัดที่เขาทำมามันมัน มันแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสุดยอดมากแค่ไหน เชียร์ตลอดไปครับพี่รอดูในฐานะโค้ชต่อไปแล้วกัน
อ่าโอเคแล้วฝาก chapter ต่อไปของพี่โก้เนาะว่าหลังจากที่ เลิกเล่นอำลาอย่างเป็นทางการ
มีข่าวมาแล้ว
มีข่าวต่อไปแล้ว
ว่าว่าจะเป็นโค้ช
จะเป็นโค้ชเนาะโอเคขอบคุณต้องมากครับวันนี้
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับพี่บอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แมตช์สุดท้ายอำลาพี่โก้ดัสกรเป็นยังไงบ้างพี่บอยวันนี้
ก็ต้องบอกว่ามีเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆแบบอยู่ในทีมเดียวกันเป็นร้อยคนมาเพราะว่าทีมบอลท่าพระจันทร์ก็ใหญ่อยู่แล้วแล้วดัสกรก็เป็นผู้นำในทีมเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับก็วันนี้มารวมกันเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้รู้สึกอิ่มใจแทนแฟนๆของดัสกรแล้วก็ทีมบอยพระจันทร์ที่มาแสดงพลังยิ่งใหญ่ส่งท้ายนักเตะอย่างเป็นทางการนะพี่บอยต้องต้องว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าดัสกรเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักมากแล้วก็ เป็นน้องที่มีแบบเพื่อนรักอ่ะแล้วก็เป็นผู้นำในทีมด้วยเวลาแข่งขันตามที่ต่างๆเขาจะเป็นผู้นำในทีมที่สามารถเปิดบอลแบบคลาสสิกมากคนนี้เป็นนักบอลที่คลาสสิกจริงๆ
โอเค
ครับผม
อีกหนึ่งตำนานนะผมนักฟุตบอลอดีตทีมชาติไทยของเรา
ใช่ครับ
ก็โอเคขอบคุณพี่บอยมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องมิ้นนะครับผม น้องมิ้นเป็นวันนี้เป็นแมตช์อำลาพี่โก้ดัสกรนะครับผมก็คือเป็นอดีตทีมชาติของเราที่ เตะทีมชาติมากว่าร้อยนัด วันนี้แล้วก็มันมีแมตช์อำลาที่มาเตะที่ธันเดอร์โดมของเราวันนี้กับทีมบอยท่าพระจันทร์แล้วก็ทีมของผู้สื่อข่าว เรามีความรู้สึกของให้พี่โก้ยังไงบ้างที่แบบนักเตะคนหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตแบบครบร้อยนัดแล้วมีแมตช์อำลาให้อย่างนี้
ถ้าพูดถึงพี่โก้ก็ไม่น่าจะมีแฟนบอลคนไหนที่ไม่รู้จักนะคะ ใช่ก็คือแบบก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักเตะที่เป็นตำนานคนหนึ่งของทีมชาติไทยนะคะ วันนี้พอมีแมตช์อำลาก็เราก็เห็นแฟนๆที่แบบเขารักเขารักพี่โก้ก็มากันเยอะนะคะถึงแม้แดดจะร้อนมากๆในตอนเย็น แต่ว่าแฟนๆก็สู้ไม่มีใครแบบลุกหนีเลย ทุกคนก็นั่งตากแดด
รู้สึกแบบประทับใจแทนพี่โก้นะที่แฟนมาอำลาให้พี่โก้วันนี้อย่างเนืองแน่นเอ้าแล้วไหนๆวันนี้มาดูพี่โก้แล้วแล้วพี่เจเป็นไงบ้าง
อันนี้ไม่ต้องเราไม่เราไม่ต้องพูดถึงเลย
ขอบคุณน้องมิ้นมากนะครับผมที่มาสัมภาษณ์วันนี้แล้วก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจวรปัตรด้วยวันนี้ขอให้มีสักหนึ่งประตูนะ
เป็นลมก่อนเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอเคขอบคุณน้องมิ้นครับขอบคุณครับ โอเคครับอยู่กับพี่ทิพย์สมปอง
ครับ
สวัสดีครับพี่ทิพย์เป็นไงอำลาพี่โก้เนี่ย ยังยังไม่ใช่แบบนั้น
เห็นเขาคุยกันตอนเช้าเลย ตอนเย็นเนี่ย
เป็นไง
ต้องมาอำลาเขาแล้ว โก้ดัสกรชาตะ น่ารักครับน้องเป็นน้องที่น่ารักเรามาร่วมงานวันนี้ก็รู้เลยว่าคนรักโก้เยอะแต่ไม่ค่อยมา
แสดงว่าคนที่มาไม่รัก
มันเป็นวันศุกร์ วันศุกร์คนก็ทำงานรถก็ติดแต่ว่าโอ้ยที่มาก็ไม่น้อยหรอกครับแล้วจริงๆโก้เขาเป็นคนเอาตอนน้องเป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัวเจียมเนื้อเจียมตัวน้องก็ไม่กล้าจัดนะเห็นว่าสมาคมนักข่าวกีฬาก็จัดงานนี้ขึ้นมาให้นะครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเดินผ่านเราไปนะฮะน่าจะเป็นเมียพี่สวัสดิ์นะฮะก็
ดูอบอุ่นคนที่มาโอ้โห
โอ้ยถือว่า
พี่โก้
เพราะว่าจริงๆเขาเลิกเตะมา
หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วนะเขาอะไม่คิดจะจัดหรอกแต่ว่าสมาคมนักข่าวก็รักโก้แล้วแล้วผมก็เผอิญมาอยู่แถวๆนี้พอดีถ้าอยู่ไกลกว่านี้ผมก็ไม่มาหรอก ครับแต่อยู่ใกล้ก็เลยมาก็เป็นคนน่ารักครับจริงๆแล้วก็เป็นคนน่ารักเป็นคนถ่อมตัวเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายหมายถึงเล่นรุนแรงนะฮะ
เห็นเห็นพี่ทิศสมปองแซวอยู่ถ้าไม่ได้ใบแดงยังไงนะถ้าไม่ได้สถิติจะเพิ่มขึ้นไหม
โอ้ย ถ้าไม่ได้ใบแดงเนี่ยเขาจะยิงเพิ่มขึ้นอีกประมาณสามเท่า แอสซิสต์อีกประมาณห้าเท่า
แต่เขาได้ใบแดงก่อนสถิติเขาก็เลยเป็นไง
ไม่ไม่ควรจะเป็นใบแดงสักอันผมชอบมากเลยที่นี่เขาถ่ายรูปไม่เกรงใจเรานะ เหมือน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 เรา
เราต้องเดินหนีเขาดิ
ครับนั่นแหละครับโก้ดัสกรอำลา อย่างเป็นทางการนะครับ
ขนาดนั้น
เราจะไม่เห็นผู้ชายคนนี้ เตะบอลเดินสายปะเขาไม่รับ
ไม่รับ
เว็บพนันไม่รับแน่นอนแต่บอลการกุศล
เขาจะไป
ทีมบอยท่าประจัน ทีมอะไรเงี้ยแล้วจะมีรายการด้วยนะ
รายการไหนครับ
ปองโก้หมอบอล
ที่ไหนอ๋อเป็นรายการในช่องไทยช่อง
รายการสมปองนอนได้ส่งเลย ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดง
โอเค
ปองโก้โมบอลโมนี่คือผม
อี พี แรกมาวันไหน
อี พี แรกมาเร็วๆนี้ครับก่อนที่บอลพรีเมียร์ลีกจะเปิดสนามบอลไทยนี่นะครับอย่าลืมติดตาม
แพลตฟอร์มนะครับ
ไปกดไลค์
กดไลค์กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
นะครับ
เนี่ยผมต้องตามแก้ผมเหนื่อยนะ
ด้วยนะครับกับปองโก้ดัสกรทองเหลาดูแล้ว กลัวเขาไม่มีเงินเลี้ยงลูกอ่ะ
นี่คอนเซปต์ใครคอนเซปต์พิทิศหรือคอนเซปต์
คอนเซปต์ผมเอง
คอนเซปต์ของคอนเซปต์พิทิศเอง
เป็นเป็นเหมือนเป็นเป็นคล้ายๆรายการมูลนิธิอ่ะ จริงๆน้องเป็นคนสนุกก็เลยอยากจะชวนน้องทำปองโก้โมบอลอย่าลืมติดตามนะครับ
โอเคขอบคุณพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนพี่โก้ขอพี่โก้สักหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่โก้ดี
ครับ
อ่ะ อยู่กับพี่โก้แล้วครับวันนี้อำลาพี่โก้ไม่มาไม่ได้เพราะเราไปถ่ายจำจำผมได้ไหม
จำได้จำได้
อันนี้ที่บ้านก็มีแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะให้ของขวัญเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้อันนี้ลั่นไปแล้วลั่นไปแล้วมีมีมี
พี่โก้ลั่นมาจากพี่โก้เป็นไงแฟนๆมา วันนี้เหมือนกับมาอำลานัด
อย่างเป็นทางการ
ยังเป็นทางการ
ใช่วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาครับ นอกจากจะเป็นแฟนคลับแฟนบอลที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ หลายๆท่านให้เอ่ยชื่อคงไม่หมดนะครับก็หลักๆก็เป็น พี่ๆสื่อมวลชนนะครับนายกสมาคมช่างภาพกีฬาประเทศไทยนะครับ ไล่ตั้งแต่พี่โต้งกิติทัศน์พี่ยิมนะครับพี่เหม็นนะครับนายกสมาคมอาจารย์หลัง
มากอาจารย์
แล้วก็วันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับมาเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ ทุกคนนะวันนี้มากันเยอะมากขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้รู้สึกดีใจนะครับวันนี้เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเป็นแมตช์ แห่งความทรงจำของผมในชีวิตการเล่นฟุตบอลแล้วก็จะอยู่กับผมไปตลอดชีวิตครับ
ได้โอเคขอบคุณพี่โก้มากครับ
ครับ
โชคดีครับพี่
ครับ
ครับก็ วันนี้เป็นวันที่รู้สึกอิ่มเอมใจแทนพี่โก้ดัสกรมากครับที่มีทั้งแฟนบอลเพื่อนนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวเพื่อนอดีตทีมชาติหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ หรือว่าตลอดจนพี่บอยท่าพระจันทร์นะครับผมที่จัดแมตช์อำลาให้พี่โก้ดัสกรอย่างเป็นทางการก็ยินดีกับพี่โก้ด้วยครับมีแมตช์เป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็บรรยากาศที่คนที่มีความรักมามอบความห่วงใยหรือว่า มามอบ ความรู้สึกประทับใจความรู้สึกสุดท้ายที่ธันเดอร์โดมเมืองทองนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์ Defence Thailand ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับผม
ฝากสนับสนุนสินค้าทางเพจ Defence Thailand ด้วยนะครับ กับกรอบโชว์เสื้อสวยๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ